มาต่อกันที่ อี พี สอง นะครับสำหรับแนวทางการเปิดบล็อกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ <coughs> เริ่มต้นคลิปแนะนำกันให้ก่อนนี่ครับแอลกอฮอล์ที่ผมใช้ก็จะเป็น แอลกอฮอล์ เอส เค ที หรือทั่วไปก็ได้นะครับเพื่อนๆขอแค่เป็นแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าไปเผลอซื้อน้ำมันสนมาเติมตะเกียงนะครับงานเข้าเดี๋ยวดำปึ๊ดลืดเลยครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพื่อน ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซื้อตามร้านขายวัสดุก่อสร้างหรือฮาร์ดแวร์ทั่วไปนั่นแหละครับ มาดูผมจะแนะวิธีการทำตะเกียงเทอร์โบนะครับ <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวเริ่มจากการถอดไส้ตะเกียงอันเก่าออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเติมแอลกอฮอล์กันเลย นะครับ ครับส่วนไส้ตะเกียงนะครับเราสามารถหาง่ายๆใกล้มือนั่นก็คือไม้ม็อบนั่นเองผ้าม็อบผ้าม็อบนะครับซื้อตามร้านยี่สิบบาทนะครับจะเป็นเงี้ยครับ ผ้าม็อบที่ใช้ถูพื้นเนี่ยแหละครับอันนี้ของใหม่นะครับยังไม่ได้ถูพื้นแต่อย่างใดเนี่ยครับเขาจะมีเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยเป็นไส้ตะเกียงอย่างดีเลยครับเพื่อน ร้านยี่สิบบาทซื้อยี่สิบบาทจะได้สอง สองแพ็คนะครับใช้กันยาวๆนู่นแหละครับเพื่อนตัดมาสามเส้นนะครับ เนี่ยครับตัดมาเลยสามเส้นเนี่ย ของใกล้ตัวเราเนี่ยครับเป็นไส้ตะเกียงอย่างดีเลยครับราคาประหยัดใช้กันยาวๆยันลูกบวชนู่นครับ นี่ครับ <coughs> ตัดมาสามเส้นเราเตรียมทำตะเกียงเทอร์โบนะครับเปลวไฟมีผลนะครับต่อการลนแต่ละครั้งนะครับ เริ่มแรกเพื่อนๆก็เติมน้ำมันตะเกียงเข้าไปในประมาณสี่ต่อห้าส่วนซะก่อนนะครับ อย่าเติมเต็มขวดนะครับเราต้องมี เผื่ออากาศให้เขาบ้างนะครับ นี่ครับ เติมเหมือนกันนะครับตะเกียงไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนแต่เราต้องมี อากาศนะครับมีอากาศไว้ให้เขานะครับเพื่อเป็นแรงดันนั่นเองนะครับ นะครับเติมไปประมาณนี้นะครับ <coughs> เลยครึ่งเข้ามานะครับ เนี่ยครับให้เขามีแรงดันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม เริ่มต้นกันเลยนะครับ ครับ เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆก็ นะครับ ประกอบตะเกียงเอาไส้แหย่เข้าไปเหมือนปกตินะครับเหมือนปกติที่เพื่อนๆซื้อตะเกียงมานั่นแหละครับ แต่ว่าคราวนี้จะเป็นสามเส้น <coughs> ครับ ยัดมันลงไปให้มันได้นะครับสามเส้นไม่ว่าตะเกียงเพื่อนจะเป็นแบบไหนนะครับยัดลงไปเลย เนี่ยครับให้มันโผล่มาสามเส้นอย่างนี้ใช่ไหม <coughs> แล้วเราก็ม้วน ทบลงไปนะครับ เอาปลายมันไปจุกตรงรูเนี่ยแหละครับหาอะไรยัด แน่นช่างมันครับ อย่าให้มันหลวมนะครับ เนี่ยครับ ยัดให้มันทบกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะได้หัวตะกร้อนะครับหัวตะกร้อของตะเกียงเนี่ยครับ เป็นหัวตะกร้อแรงๆเลยครับตัวนี้เทอร์โบนะครับ รับประกันความแรงนะครับเพื่อน <coughs> นะครับเสร็จแล้วเราก็แค่เหยาะเข้าไปคืนแค่นี้ก็เท่ากับจบแล้วครับ นี่ครับตะเกียงเทอร์โบเพื่อนลองเอาไป ทำดูนะครับมันจะ ทำให้เราลนไฟ ได้ทั่วถึงแล้วก็เร็วนะครับเพื่อน เนี่ย <coughs> เรายัดให้มันดีนะครับยัดขอบให้มันดีเนี่ยครับ เรียบร้อยครับตะเกียงเทอร์โบ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้มันจะมีเทคนิคหลากหลายอย่างเข้ามานะครับเพื่อนสำหรับ อี พี สาม อี พี สี่ มันจะเข้มข้นขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> กับเทคนิคการเปิดบล็อกนะครับ ผมค่อยๆทยอยนำมาให้เพื่อนๆได้ชม เรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่พระปิดตาหรือว่า พระอะไรก็ช่างนะครับที่ด้านหลังเขาจะเป็นหลังเต่า นะครับนูนมาเงี้ยนะครับแล้วเราก็ วาดลำบากใช่ไหมครับกับการที่จะเปิดบล็อกตัวผู้นะครับ เราก็วาดลำบาก ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าลักษณะนี้เราจะต้องเปิดบล็อกตัวเมียก่อนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ เราก็เอาวัสดุที่เราจะทำบล็อกตัวเมียนะนะครับ อันนี้ผมจะใช้กระดาษอาดเปิดบล็อกนะครับ ให้เราวาดนะครับ วาดคร่าวๆก่อนนะครับชิดขอบในนะครับเพื่อน วาดคร่าวๆนะครับเห็นไหม วาดคร่าวๆชิดขอบในแล้วเราจะไปเลื่อยออกก่อนรอบหนึ่ง ครับ เราจะเลื่อยออกก่อน <coughs> นะครับเลื่อยประมาณนี้นะครับ อย่าเลื่อยออกมาเยอะนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะเปิดบล็อกตัวเมียก่อนพระองค์นี้ค่อนข้างหนาจะใช้ บล็อกตัวเมียสี่มิล ส่วนตัวผู้จะใช้สามมิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลบรอยดินสอออกก่อนนะครับ นะครับเทคนิคเบื้องต้นนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ ที่เพิ่งหัดเริ่มนะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับ <coughs> เห็นไหมครับมันก็จะสามารถวางเข้าไปได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับเพื่อน ทีนี้เราจะใช้นะครับปากกาเปิดบล็อกนะครับ ที่มีระยะห่าง ประมาณสองมิลนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีปากกาเปิดบล็อกหนึ่งมิลกับสองมิลเห็นไหมครับ เพราะว่าพระเนื้อผงเนี่ยต้องเปิดบล็อก ตัวผู้ให้ห่างจาก องค์พระหนึ่งมิลเท่ากับว่าเปิดบล็อกตัวเมียห่างจากองค์พระสองมิลจริงไหมครับ อันนี้เราเปิดบล็อกตัวเมียก่อนเราก็ต้องใช้ระยะห่างจากองค์พระสองมิลนั่นเองนะครับเพื่อน นะครับ ขีดยากนิดนึงนะครับขีดขีดไปนะครับ นี่ครับ <coughs> ค่อยๆขีดไปครับเพื่อน นะครับ พอได้แล้วเราก็ไปเลื่อยนะครับ ทีนี้เราจะได้บล็อกตัวเมียที่มีระยะห่างจากองค์พระสองมิลนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะ <coughs> เราต้องจัดการ เจ้าตัวนี้ก่อน ไปเลื่อยแล้วขัดสวยๆนะครับแล้วก็ ไป ลงกาวร้อนนะครับลงกาวร้อนเหมือนที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ เลื่อยให้ได้ระดับเรียบร้อยแล้วเราลองมาเทียบดูเลยครับ นี่ครับระยะห่างสองมิลครับ นี่เรียบร้อยแล้ว <coughs> ทีนี้เราเลือกบล็อกตัวผู้เราก็เลือกแผ่นอะคริลิกที่เป็นสีสีหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นส้มใสเขียวใสอะไรก็แล้วแต่นะครับให้มันดูสะดุดตาให้มันดูง่ายนะครับ เนี่ยครับ ใช้ปากกาเปิดบล็อกหนึ่งมิลนะครับโซโล่เลยครับ ขีดเข้าไปมันก็จะได้ระยะห่างหนึ่งมิลเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับบล็อกตัวผู้นะครับ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับว่าพระเรามันหนาไหมถ้าหนามากเราก็เลือกบล็อกตัวผู้เนี่ยให้ใช้สามมิลไปเลยนะครับ ถ้าปกติก็ใช้ สองจุดห้า มิลก็ได้นะครับ <coughs> หรือว่าพระบางมาก เราก็ใช้สองมิลก็พอครับเพื่อนๆนะครับมันอยู่ที่ความเหมาะสมครับ นะครับเอากาวร้อนลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆใช้กาวร้อนอย่างนี้นะครับอย่าใช้กาวเคนจินะครับพวกหลอดยี่สิบห้าอะไรพวกเนี้ย ให้ใช้กาวร้อน กระปุกลักษณะนี้นะครับยี่สิบบาทเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นประกบแกนหรืออะไรนะครับผมจะใช้กาวร้อนลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับเราได้การเปิดบล็อก ที่หลังไม่เรียบแล้วนะครับ นะครับก็มีวิธีก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน นะครับ เรียบร้อยทีนี้ถ้าเราเจอลักษณะพระนะครับ ที่ทรงเขาจะเอียงไปเอียงกระเทเล่อย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆเปิดบล็อก ตัวผู้ ตามทรงพระเลยนะครับ เนี่ยครับเราจะใช้ เหมือนการเปิดเหรียญนะครับก็คือใช้เจ้าขอบประคองไส้ดินสอนะครับเป็นตัว เป็นตัว ชิดขอบ นะครับวาดไปเลยนะครับ เปิดตามทรงไปเลยนะครับพระร่วงรางปืนองค์นี้ทรงเข้ามาแบบเอียงๆนะครับเอียงตามเกตของพระพุทธนะครับ เราเปิดบล็อกก็ต้องเปิดตามเอียงนะครับ อย่าใช้บล็อกแม่พิมพ์ของพระร่วงรางปืนที่เป็นทรงตรงๆนะครับ นะครับไม่ได้นะครับเปิดเอียงตามองค์พระไปเลย เนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าถ้าเราเปิดตรงมันก็จะไปประมาณนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งมันเวลาประกบไปแล้วมันจะไปขัดกับงานศิลปะของเรานะครับ ให้เราทำทรงไปอย่างนี้แล้วก็แต่งหัวบัว เล่นศิลป์เอาแล้วกันนั่นแหละครับ นะครับ <coughs> ทีนี้นะครับมาดูพระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อองค์นี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับฐานหนาเพื่อนๆต้องหา ต้องใช้บล็อกตัวผู้สามมิลขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อย่าใช้ สองจุดห้า นะครับ ถ้าพระรูปหล่อหน้าหนาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มีวิธีก็ ง่ายๆนะครับอันดับแรกเส้นตรงนะครับ ต้องมีก่อนนะครับนี่ขีดไปเลย ขีดไปในแล้วก็ในส่วนที่จะให้มันเป็นตัวที เพื่อนๆหาอะไรก็ได้ที่มันสามารถเป็นตัวทีได้นะครับแต่นี้ผมจะใช้เพจนะครับที่เขามีมามันจะมีช่องของตัวทีให้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับเพื่อนเพื่อนมีอะไรที่เป็นตัวทีได้ก็เอามาขีดนะครับ ให้มันได้สัดส่วนของฐานนะครับ มันจะตรงเป๊ะนะครับเราเปิดบล็อกออกมาก็จะสวยงามนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราได้เส้นอย่างนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็นะครับเริ่มจะมาวัดขนาด ต้องมาดูความกว้างของฐานองค์พระล่างสุดนะครับพูดถึง ความกว้างของฐานองค์พระล่างสุด นะครับว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราใช้เวอร์เนียร์นะครับถ้าท่านใดไม่มีเวอร์เนียร์ก็ไม้บรรทัดนะครับ นี่วัดกันเลย ว่าฐานล่างสุด กว้างเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยครับองค์นี้ ยี่สิบสี่มิล ครับยี่สิบสี่มิล ยี่สิบสี่มิลนะครับแบ่งกึ่งกลางก็ หารสองมาก็เป็นสิบสองมิลฝั่ง ครับฝั่งละสิบสองมิล แล้วก็จับไม้บรรทัดได้เลยครับเพื่อน จับไม้บรรทัดได้เลยฝั่งละสิบสองมิล ครับ ค่อยๆฝึกไปทีละ step นะครับเพื่อนๆวันนี้มี หลากหลายรูปแบบนะครับมันจะอยู่ใน อี พี สาม อี พี สี่ ซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ไหมครับ <coughs> เสร็จแล้วเพื่อนๆได้ฐานล่างสุดแล้วใช่ไหมครับมาวัดความสูงขององค์พระเลย วัดความสูงได้เท่าไหร่เพื่อนๆเพิ่มไปอีกห้ามิลนะครับ เราจะเปิดบล็อกให้สูงเข้าไปอีกห้ามิลนะครับอันนี้ได้สี่สิบสี่นะครับบวกห้า ก็จะเป็นสี่สิบเก้ามิลนั่นเองนะครับ วัดความสูงเพื่อนๆอย่าเปิดบล็อกชิดหัวองค์พระนะครับไม่เอานะครับ เราต้องเปิดให้เศียรพระโล่งนะครับให้ดูอิสระนะครับ นี่ ได้สี่สิบเก้าแล้วขีด center ไว้ก่อน เห็นไหมครับ เราจะได้ระยะห่างนะครับ นะครับระยะห่างก็จะมีมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็หาสัดส่วนอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจหรืออะไรก็ได้ ครับมาทาบจากบนนะครับจากบนลงมาหา center ด้านล่างนะครับ เพจพวกนี้มีขายทั่วไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นส่วนโค้งๆให้มันดูเป็นงานศิลปะเนี่ยครับ เพจมาต่อต่อต่อกันอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกค่อยๆขีดไปเดี๋ยวมันจะเป็นของมันเองเลยนะครับเพื่อน มันสามารถใช้สิ่งรอบข้างดัดแปลงได้หมดแล้วครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วถ้า เพื่อนๆเลื่อยออกมาแล้วก็ไปพลิกซ้ายพลิกขวาขีดตะไบตามแบบฉบับของเรานั่นแหละครับนี่ครับได้แล้วครับบล็อกตัวผู้ แล้วเราก็ไปเปิดบล็อกตัวเมียเลย เนี่ยครับเปิดบล็อกรูปหล่อ ง่ายๆครับเพื่อนๆ แต่อย่าให้กดกดเศียรของพระนะครับให้เขาเปิดโล่งนะครับ <coughs> จะดูสวยนะครับเพื่อนๆ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูความเข้มข้นของ อี พี สาม นะครับ